สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger เราจะมีภารกิจหนึ่งนะครับ ผมรู้หลายๆคนเนี่ยชอบดูอะไรที่แบบว่าการมาเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งคลิปนี้เราจะมาเสียตังค์กันนะครับ การมาเสียตังค์ครั้งนี้นะครับ เราจะมาหาเรื่องใส่หัวไม่ใช่ หาเรื่องใส่ตัวไม่ใช่ คราวนี้เราจะมาหาเรื่อง ใส่เอว <laughs> ก็เราจะมาเซ็ตเข็มขัดกันที่ร้าน Parallax นะครับลิฟต์เปิดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเสียตังค์ครั้งยิ่งใหญ่ ขณะนี้พี่ศักดิ์ไม่อยู่ <laughs> เคว้งเลยไม่รู้จะจัดอะไร ซึ่งถ้าในหัวที่เราคิดเนี่ยก็จะมีแม็กปืนพกใช่ไหมเราก็จะเป็นของ AR ก็คือจะใส่บริเวณตรงนี้ เนี่ย ก็คือปืนพกจะอยู่ด้านหน้า AR จะอยู่ข้างๆก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะเอาอะไรเพิ่มอีกเข็มขัดเราจะต้องฟูนะลุย เราจะเติมถุงทิ้งแม็กไปด้วย ก็คือจะเป็นตรงนี้เป็นของแบรนด์ Parallax เลยนะครับ เราจะเอาตัวนี้หนึ่งตัวเลือกลายก็ดีเหมือนกันนะพี่ <laughs> เพราะเดี๋ยวไปเจอลายที่แบบแปลกๆลายนี้น่าจะสวยแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาลายนี้โอเคเราได้อันนี้อันนึงต่อไปก็เป็นซองปืนพกซึ่งมันมีสีดำกับ สีน้ำตาลแต่ทีนี้พอมันเป็นเกงยีนพี่ปาล์มแนะนำเป็นอะไรนะพี่สีน้ำตาลใช่ไหม ก็จะอยู่อย่างนี้ ตัดกัน ได้เลยนะ โอเค ตามนี้แหละต้องเป็นสีน้ำตาลตากล้องคิดว่าไงสีน้ำตาลโอเคไหม โอเคสีน้ำตาลครับพี่ตัวหนึ่งสีน้ำตาลไปดีกว่าไหม
ได้
เพราะในเมื่อซองน้ำตาลสีน้ำตาลดีกว่าเพื่อ multicam มันก็จะดู แหวงๆหน่อย <laughs> มีอะไรที่เราต้องใช้เพิ่มอีก นึกก่อน <laughs> พี่ตาครับผมต้องเซตอะไรเพิ่มอีกไหม <laughs> เอ๊ะหรือว่าผมจะเติมซองกรรไกรดีไหม แต่มันจะเกะกะหรือเปล่านี่แหละปัญหา เวลาหยิบก็ปลึบเลย
น้องรู้ก็ซื้อนานมาซื้อ
<laughs> เพิ่งจะกลับมาเขาเรียกว่าเพิ่งจะ comeback เสียตรงนี้เสร็จ ลองเซตดูถ้าเซตแล้วมันยังขาดอะไรอยู่เดี๋ยวค่อยเติมเข้าไปอีกที
Later.
อย่างแรกเลยอันนี้เราไม่ใช้ <laughs> ถอดออกก็เดี๋ยวเรามาจัด center เข็มขัดกันก่อนนะมาดูของซองปืนพก ซอง AR ถุงทิ้งแม็กแล้วก็ปืนพกตัวนี้แต่ตรงนี้มันยังมีโล่งอยู่เดี๋ยวค่อยหาว่าจะเติมอะไรเข้าไปหรือว่าอันเนี้ยมันพอดีกับ เซตเวทกับหมวกแล้ว ก็ต้องดูอีกทีมาเดี๋ยวเราหาตำแหน่งกันก่อนเลยขั้นแรกเราจะใส่เข็มขัดกันก่อน เพื่อที่จะต้องจัดตำแหน่งว่าเราจะไว้กันตรงไหนจาก Parallax มาก็จะเป็น1ช่องตรงนี้โอเคตากล้องช่วยจำหน่อยนะ1ช่องตรงนี้แล้วก็ AR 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 จะอยู่ล็อกนี้ ล็อกที่2โอเค ตรงนี้นะ AR แล้วก็ถุงทิ้งแม็ก ถุงทิ้งแม็กคิดว่าน่าจะห่างจาก AR 2 ช่องก็คือตรงนี้ ก็คือจะบริเวณนี้โอเคเดี๋ยวเราเซตอันนี้ก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน
2 hours later.
เราเซตแล้วนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้ซึ่งจะบอกว่ามัน <laughs> ไอ้ตรงนี้มันดูกลนๆหน่อยเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่ามันโอเคไหม ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ โอเคไหมตรงนี้ก็จะดูกลนๆนะเดี๋ยวลองใส่เวทดูก่อน เป็นไงได้เนาะ ได้ไหม ฟึบฟึบ ฟึบ หรือว่าเราจะต้องถอยตรงนี้แต่ว่าไม่ต้องถอยก็ได้มั้งตรงนี้ก็พอดีแล้ว แต่ตรงนี้มันยังโกลนอยู่เดี๋ยวอาจจะหาอะไรเติมนิดๆหน่อยๆโอเค ไปลองดูกระจกกัน ได้อะแต่ว่าที่ตรงนี้มันโหว่งมากเลยต้องหาอะไรเติมให้แบบมันดูแบบเต็มๆหน่อย ใช่โหว่งมาก ไปหาของเติมอีกหนึ่งอย่างก็เดี๋ยวน่าจะพอแล้ว
Later.
เราหามาได้นะครับก็คือจะเป็นเจ้าไอกระเป๋าตัวนี้แหละไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่อะไรได้บ้างนะก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแต่ที่เรารู้คือพอใส่ตัวนี้น่าจะเต็ม เน้นเต็มไว้ก่อนก็คือตรงนี้ที่เราเซตไว้มันจะเต็มใช่ไหมแล้วก็ ตัวปืนแต่ว่าตรงนี้มันจะโล่งพอโล่งเสร็จปุ๊บก็ต้องเติมให้เต็มเว้น2สล็อต ติดนี่หรือว่าสล็อตเดียวดีวะสล็อตเดียวก็ได้มั้งถ้า2สล็อตมันก็จะประมาณนี้ ก็น่าจะตรงนี้ลงตัว โอเคเพราะไอ้ตรงนี้มันจะกินพื้นที่1 2 1 2โอเคเว้นไว้ตรงนี้อ่ะ น่าจะลงตัว ไว้ประมาณนี้
15 minutes later.
เห็นไหม ฝั่งนี้ กองโอเค ก็แค่นี้ครับก็เต็มแล้ว ฟูลแล้วเราไม่กะแบบ โชว์อะไรเยอะเน้นใช้งานอันนี้ก็ปืนพกหยิบแม็ก AR ตัวหนึ่งถุงทิ้งแม็กตัวนี้เดี๋ยวจะหาอะไรใส่เอาแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าใส่อะไรแต่ว่าเติมให้มันเต็มๆไปก่อน ก็เสียตังค์ไปแล้วนะครับเล่นซักกระเป๋าแห้งไปเลยนะครับสำหรับเจ้าเข็มขัดเส้นนี้นะ <laughs> เติมอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับแต่จริงๆคนน่าจะเติมได้เยอะกว่าผมแหละแต่ผมก็เติมมานิดๆหน่อยๆเอาพอแค่ให้มันดูไม่หวงๆนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้เรามาเสียตังค์อีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผมกลับบ้านแล้วตัวแห้ง